สถานการณ์น้ำท่วมที่แม่สายถือว่าวิกฤตมากนะครับ เนี่ยครับ ตลาด ดอยเบาไม่เคยมีน้ำท่วมตรงนี้เป็นดอยนะคุณผู้ชมเนี่ยเป็นดอย ตรงนี้น้ำไหลออกมาจากดอยฝนตกหนัก แล้วก็ถนนพหลโยธิน คุณผู้ชมบริเวณอำเภอแม่สายเป็นถนนที่สูงมากนะครับ มีน้ำท่วมตอนนี้ด้านนี้ครับ ด่านศุลกากรแม่สาย ใครจะคิดว่าด่านแม่สายด่านที่แบบอยู่สูงมากมีน้ำท่วมขณะนี้ น่ากลัวมากเลยนะครับ ดอยเบานี่น้ำไหลลงมาแบบ น่ากังวลมากผู้ชมดูน้ำที่ตลาดดอยเบาครับ กลายเป็นลำธารเป็นน้ำตกนะครับ ไหลมาตอนนี้ฝนมาตกหนักมาก อันนี้มันเป็นน้ำป่าจากดอยไหลลงมา ฝนตกตรงนี้เป็น ตั้งแต่เที่ยงมาหนักแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านนี้เป็นน้ำจากลำน้ำสายไหลมา วิกฤตมากแล้วก็หนักมาก ดูถนนพหลโยธิน กลายเป็น ไม่เคยมีน้ำท่วมก็ท่วมครับ ตอนนี้วิกฤตจริง ๆ ครับ นี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดในตอนนี้นะครับ